สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเห็นแม่ค้าฝั่งลาวเพิ่นขึ้นมาพอดีพอดีสาวสวย ผิวขาวๆหน้าตึงๆใส่เสื้อ <laughs> สาวสวยมาแล้วสาวสวยมาแล้ว นางเอกนางเอกประจำช่อง
นางเอกมาแล้ว
นางเอกมาแล้วประจำช่อง
นางเอกประจำช่องได้กิ๊บโปมมา
มันเมื่อยเนาะ
ได้จิโปมบุ
ค่ะ เออ้กิ๊บโปมขุดมากับมือค่ะ
ยหามาเองหามาเองตาเจ
นางเอกคนขุดมาเองเลย
ขุดมาเอง
ค่ะ
ลุมละสามโตสี่โตนางเอกหน้าตาสวย
แจ็คโต
ผิวขาวขาว
ขาวจั๊วะ
หน้าบ่เหี่ยวแล้วยิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้ยจะเป็นเบอร์เอา
หน้าคือบ่เหี่ยวเจหน้าจะคือบ่เหี่ยว
เหี่ยวอะไรเท่าละ
เหี่ยวบ่เหี่ยวแต่หน้า
อืมเหี่ยวเบิด
<laughs>
อ่อนๆแม่เอ้ยเห็ดขอที่รอกับกำลังมาเด้อเด้อ
ได้กี่ลอ
กำลังงานแล้วล่ะ
ได้ขี้นูนมานำ
ปลาโขงก็มีสมพักเสียนก็มี
ปลาโขงก็มีส้มผักเสี้ยนก็มี
จีแล้วก็มีผู้มุนจุยๆอยู่พุ่น
ฝุ่นจุดจีบู๊ยจุดจี
เออเอาใส่เอา
อ่าบ่ต้องนับเท่โลดขายเท่าไรก็ขายโลดนี่มันบ่จักดอกว่าร้อยหนึงโลด
เอาคักๆแม่น
เนาะ แล้วมันอีหยัง
จุดจีนี่นะครับน่ากินน่ากิน
กิโล
ใบใหม่
อย่าจับออก
ร้อยเดียวร้อยเดียว
จุดจีน่ากินน่ากิน
ใจมึงจักสุ
จักจักโต
อย่าถามโตแม่ร้อยหนึ่งแล้วละบาทร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งโลดจบ
ร้อยหนึ่งแล้ว
จบ
ร้อยหนึ่งแล้วจะถามโตมัน
เขาร้อยร้อยโตเขาก็ขายร้อยห้าสิบพันร้อยหนึ่ง
สัวเสได็ขายแล้วแม่ขุดจนเมียกเนาะเนาะแม่จนเมียกเนาะแม่จนเมียกเนาะสัวเสได็ขายอันนี้มีเนี่ยเนี่ยนะ
เกียดเกียด
อ๋อเขียด
ใหญ่ตัวเนาะ
ใหญ่แม่ใหญ่เอาแน่แม่เอาแน่
พอดีแซ่บพอดีมันอะนะ
เอาแน่เอาแน่นั่นมาแข็งๆเลยถุงเดียวครับถุงเดียวครับสุดท้ายครับเพิ่งขึ้นมาเนี่ยเพิ่งขึ้นมาจากฝั่งโขงเลยเนี่ย
กำลังขุดมาใหม่ๆค่ะ
ไม่ไม่ได้ตัวเดียวซ้ำได้ถุงเดียวซ้ำได้ถุงเดียวเลยนางเอกประจำช่องได้ตนมามาสายเกือบหาโมงแล้วเจ้ามาสายแต่มันคือมาสายแท้บ่มีของขาย
มัน
อ๋อถ้าเพิ่นถ่าเฮ็ดอยู่แล้วบ่ได้ก็เลยมาก่อนอืมหุ่นเล่นยัวยัวยัวแข็งแรงแข็งแรงพี่น้องใหม่ๆสดๆใหม่ๆสดๆใหม่ๆสดๆขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมาชมเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ
ปลามาได้เรืออยู่ตัวหนึ่งปลายางปลายางมาสองลูก